สวัสดีช่วงเช้าๆพี่น้องกับบรรยากาศ ลมหนาวพี่น้อง ลมหนาวเมื่อนี้กับวันที่ ยี่สิบเจ็ดพี่น้องยี่สิบเจ็ดคือตั้งด้นเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> สมองสาเนี่ยจังหน่อยพี่น้อง เพราะว่าเรา หลงหลงลืมลืมพี่น้อง <laughs> เช้านี้ก็ จะมา เซอร์ ขี้งัวพี่น้อง สอบขี้งัวเขาเตรียมไว้ละ เพราะว่าดินเฮาบ่งามพี่น้องเฮาสิมาแกะ ดินพี่น้องดินเหลืองปนทรายพี่น้องผักเฮามัน มันบ่ขึ้นพี่น้อง ธาตุอาหารมันเบิดนะพี่น้องว่าง่ายไปพี่น้องเพราะว่าเฮาปลูก เพราะว่าดินอยู่นี่เฮาปลูก จักเท่าเดิมผักแล้วพี่น้อง มะเขือมะพริก มะถั่วพี่น้อง พวกผักต่างๆพวก พืชพวกหญ้าก็ กินไปนำพี่น้อง ก็เลยให้ดินเฮามัน ยาก ขาด สารอาหาร พี่น้องดินเฮาบ่ดำนะพี่น้อง ดินบ่ดำคือจังซุมนี้พี่น้องนี่ นี่โซนนี่โซนนี่สิงามพี่น้องนี่ เบอร์เบอร์เยอะพี่น้อง เบอร์เขียวเยอะกระเทียมนี่พี่น้องโซนนี่ เพราะว่าดินมันยังดำอยู่พี่น้อง ดินดำปนทรายอยู่พี่น้องอันนั้นมัน ดินเหลืองปนทรายพี่น้องโซนนะ โซนมาเมื่อนะพี่น้องมันบ่ได้ ดูแลพี่น้องไถขึ้นมาแล้วก็มี ทานอาหารยัก เบิดเสื่อมไปนะบ่คือดินอยู่วงโซนนี่พี่น้อง ดินโซนดินโซนนี่งาม โซนนี่งามเห็นปะ เขียวเลย แต่ว่าอยู่หั่นนะบ่ขึ้นพี่น้อง เบอร์บ่ถังพี่น้องเบอร์เบอร์บ่เบอร์บ่งามไปไปเบิ่งไกลๆพี่น้องเขาจะมีวิธีแก้พี่น้อง นี่ละ นี่ละ บ่งามพี่น้องนี่ ใส่ขี้ไก่แล้วก็ บ่งามพี่น้องเบอร์บ่ ปันเดอร์พี่น้องนะ ดิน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 พี่น้องเบิ่งดินได้เลย นี่ ดินเหลืองปนทรายพี่น้อง ดินเหลืองปนทรายเลย ก็จะมีวิธีแก้อยู่พี่น้อง ก็จะใส่ขี้ขี้งัวเฮานี่แหละพี่น้อง นี่ขี้งัวงัวเฮาเตรียมมาแล้วพี่น้อง น้อง มันจะใส่ขี้งัวเฮานะพี่น้อง แก้มันพี่น้อง ขี้ควายบ่มีพี่น้องถ้าขี้ควายก็สิดีอยู่พี่น้องเอ้ย ถ้าเป็นพวกขี้ควายนี่ ก็สิดีกว่ากันพี่น้อง ลกย่างนะพี่น้อง วัชพืช ถ้าเป็นพวกขี้ควายนี่เจ้าเลยพี่น้องเลย มัน บ่งามนะตานะพี่น้องดินมัน ยักคัดทัด วิตามินสีดำไปอยู่พี่น้อง ว่าไงคาด คาดสารอาหารนะพี่น้อง ต้องเอาโปรตีนหนักๆลงไปพี่น้อง เส้น ขี้งัวขี้ควายพี่น้อง ปรับดินให้มันดำ ใส่หลายๆเลยพี่น้อง บ่ต้องยานพวกกระเทียมนี่เพราะว่า พวกหัวหัวเนี่ยมันมักพวกขี้งัวขี้ควายพี่น้อง บ่คือขี้ไก่พี่น้องขี้ไก่สลายเค็มตายพี่น้อง หนึ่งมันก็ วัชพืชมันก็ข้อเสียของมันคือ หญ้ามันหลายพี่น้องบ้านเนี่ย ข้อข้อข้อเสียของใส่ขี้งัวขี้ควายเนี่ย แต่ว่าก็เฮ็ดให้ดินเฮา ดีพี่น้องเอ้ย ดินเฮาดี มันเฮ็ดให้ดินเฮาดี พวกนี้ ยอมยอมยอมมีหญ้ากับหญ้าหญ้าเฮาลกออกบ่ได้พี่น้องเอ้ย แต่ว่าดินเฮานี่ต้อง ดูแลพี่น้องเพราะว่าเฮาปลูกหลายอย่างหลายแนวแล้วพี่น้อง ใส่หนักๆเลยโซน เพราะว่าเฮาสิได้ปลูก เอาเบิดจากนี้เฮาก็สิได้ปลูกอันอื่นมาอีกนะพี่น้อง เป็นพืช อันมาอีกช่วง หน้าแล้งแบบเข้าสู่หน้าฝนนะพี่น้อง จะเป็นพืชอันมาอีกนะพี่น้อง เน้นหนักๆเลยพี่น้องโซน มันต้อง ฝุ่นมันเพราะว่าปลูกตลอดนะพี่น้อง เราต้องเน้นเน้นหนักๆเลย บำรุงดินว่าไงพี่น้อง ขี้ ถ้าได้ขี้ควายนี่ก็ดีขี้ควายมันจะ บ่ละเอียดคือขี้งัวเลยพี่น้อง ขี้ควายนี่ใช้ยากนี่พี่น้องต้องทุบมันเป็นก้อนมันบ่หมุนคือจังขี้งัวพี่น้อง มันยากใช้ยากอยู่ ขี้งัวก็ได้แต่ว่าใช้ขี้ควายเนี่ยหัวเยอะพี่น้องเอ้ย พวกนี้ดินมันดำ ลำต้นแข็งแรงพี่น้อง ที่ถ้าลำต้นแข็งแรง ลำต้นแข็งแรงพี่น้อง แดดอ่อนพี่น้องมัน แดดอ่อน มองอื่นเฮาก็สิใช้คือกันพี่น้อง มองเด้อบ่นี่พี่น้องคือจังแปลงผักบัวแปลงนี่พี่น้อง บ่งามนะพี่น้อง ใส่คือกันพี่น้อง เราก็ใส่บำรุงดินเฮาแล้วพี่น้อง ใช้มือว่านกะเอา น้ำหนักมือเรา เด้อบ่งามพี่น้อง มันนี่ผักเสี้ยนพี่น้อง ผักเสี้ยน แซ่บได้พี่น้องผักเสี้ยนพี่น้อง เมียไปคั้นสองรอบแล้ว บ้านสะเลยพี่น้องเห็นบ่ แป้งนี่ก็คือกันพี่น้องนะ แป้งกระเทียมแป้งนี่ บ่งามพี่น้อง หนักมาเลยพี่น้อง เลาะขอบมันบ่งาม ฝุ่นลม แดดอ่อนๆแดดอ่อนพี่น้อง ใส่เบิดสุเปียงหมดแล้วพี่น้อง ดินเฮา ปลูกหลายอย่างหลายแนวนะ ก็ไป ใส่เข้าไปพี่น้อง ใส่เข้าไปพี่น้อง เรือบ่งาม เริ่มงามอีกพี่น้อง ปรับปรุงดินพี่น้อง ใส่เข้าไป โอเคพี่น้อง ก็สำหรับคลิป นี้ก็ ขอบคุณหลายๆครับ ไว้คลิปหน้าคลิปเจอกันใหม่ครับว่าจะ สอนคลิปเดิมแบบสไตล์ใดอีกพี่น้อง คลิปนี้เราก็มาดูแลดินนะพี่น้อง ดูแลดินด้วย ขี้งัวพี่น้อง ดินเรา เหลืองปนทรายนะพี่น้องโซนนะ ขอบคุณหลายๆครับ ไว้โอกาสหน้าพี่น้องอยู่ดีมีแฮงเจอกันใหม่พี่น้อง